สุดร่วมออกแบบด้วย
คอลเลคชันล่าสุดที่ได้ร่วมออกแบบมา
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็น Waking Bee by หมากคิมนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะคือใส่เป็นประจำอยู่แล้วคิมนะคะ
ใช่ ใช่
ใส่เยอะมากๆเท่าที่เห็น
ไอเราก็อิจฉาลงมา
อยากใส่เหรอ
อย่าใส่
แต่ละ
sport bra
เห็นแต่ละทีคือแบบเขาส่งให้เยอะมากคือแบบทุก
ใช
เออ
อาทิตย์อ่ะ
่
หรอ
เออแล้วก็เขาใส่ตลอดเลยครับใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ออกกำลังกายจริงๆอะเนาะ
ใช่ใช่
พอเขาติดต่อมาก็ say yes ทันทีเลย แล้วก็ได้มาทำกับพี่หมากด้วย
ใช่
คือเป็นคอลเลคชันแรกที่มีแบบ
เปิดตัวของผู้ชาย
ของผู้ชาย
อ่า
ใช่แล้วครับก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นของผู้หญิงเนาะเราอันนี้ก็ให้เรามาร่วมด้วยก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คืออยากใส่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยเนาะเพราะว่ามีทั้งแบบ
อ่า ใช่
active wear แล้วก็มีทั้งไลฟ์สไตล์ แล้วก็ travel ต่างๆ travel ก็จะเห็นว่าจะเป็นแบบ
อืม
camping อะไรอย่างเงี้
อ่
เที่ยว
ยค่ะ ซึ่งเหมาะกับพี่หมากพี่หมากชอบเข้าป่าอะไรอย่าง
า เออใช่
ใช่
งี้
ใช่
ใช่
จะได้ไม่ต้อง
ก็จะเป็น
จะได้ไม่ต้องถอดเสื้อ
ถอดเสื้ออีกแล้วเนาะ
เว้ย
เสื้อใส่แล้วนี้
เสื้อใส่แล้ว
ใช่
ค่ะ
เออ
นะคะ
อ่า
จะเป็นดีไซน์แบบไหนที่เราออกแบบ
แบบไหนของหมาก
คือส่วนใหญ่เนี่ยใช่สบายๆอะค่ะแล้ว
สบายสบาย
ใช่
ก็เน้นสีแบบโทนสีเป็น earth tone เพราะว่าคิมแบบไม่ชอบลายอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเห็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอันเนี้ย
earth tone เรียบเรียบ ใช่ใช่ อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
ถ้าเป็น beachwear ก็จะเป็นความแบบอิตาเลียน
นะ
ใช่เพราะว่าเราไปงานที่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็น Italian beach เพราะว่า แต่งงานแต่งงานที่นู่น
ใช่
แล้วก็จะมีแบบลายกระเบื้องอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเนาะมันน่ารักมากๆแล้วก็พวกแบบพวก
อ่าครับ
ตัวคอลเลกชัน
อ่าเอามา
อ่าโชว์
อันนี้นะคะก็จะมีแบบ
อ่ะมา
detail เล็กๆก็จะมีพี่เมอร์หมาของคิมกับพี่หมาก
เอาแคมปิ้ง
แคมปิ้ง
แล้วก็มีคิมกับพี่หมากอยู่ในนี้แล้วก็มีหมาหมาเรา
อ๋อไหนอยู่ในดวงดาว
อ๋ออยู่นู้น
ใช
นั่นแหละครับก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เราใส่เข้าไป
่
ไปถ่ายกันที่ไหนเห็นมันไปถ่ายเป็นแคมเปญอะไรกัน
อ๋อไปถ่ายที่ภูเก็ต
ใช่ค่ะ
ภูเก็ตครับใช่ใช่
ตอนที่ถ่ายถ่ายที่ภูเก็ต
อันนี้เป็นชิ้นงานก่อนที่จะไปอิตาลี
ก่อนที่จะไปอิตาลี
ก่อนไปอะค่ะ
ค่ะก็ใส่ความงานแต่งเราไปด้วยเลยใน
ใช่ค่ะอย่างเช่นตรงเนี้ยก็จะแบบ
ใช่ใช่ใช่
จะมี detail ของการแต่งงานเรา
อ๋อ
เอ้ย
จะเป็นแบบปั๊มนูนอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างจะพิเศษมากๆค่ะแล้วเราก็ตั้งใจที่จะแบบดีไซน์มันออกมาให้เป็นเรามากที่สุดแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ เป็นเราแล้วก็เหมาะสมกับทุกคนด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
อ่ะใครที่ชอบสนใจฝากเชิญชวนหน่อย
กดติดตามออก
ใช่
ใช่
เปิดช็อปแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร เปิดตัวแล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วเนาะใช่ไหมที่
ใช่
Waking Bee ทุกสาขานะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ช็อปหรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Waking Bee ก็ได้ Facebook ก็มีนะครับ หรือไม่ก็ IG ก็มี
ค่ะ
อ่า
ก็ฝากซื้อกันเยอะๆนะคะ
ครับ
หวังว่าจะชอบกันค่ะ
ครับ
แซวหน่อยว่าเป็นคอลเลกชันคู่รักบ้างแบบใส่แล้วว่าจะสมหวังเหมือน
คอลเลคชันคู่รัก
คู่รัก
คู่นี้ไหมเอ่ย
อ๋อใส่แล้วได้แต่งงานไง
โอ้ จริงปะเนี่ย
ไปเหมาก่อนละ
ไปเหมาแล้วนะ
ใส่แล้วได้แต่งงานเลย
ใช่
เออ
เออ <laughs> ใส่เป็นคู่เหมาะสำหรับใส่เป็นคู่เออ
ชอบใครก็ซื้อให้คนนั้นก็ได้
เออ
เออชอบใครรักใครก็ซื้อแล้วก็ใส่เป็นคู่กันครับ
อ๋อ
เรามูไว้ให้แล้ว
<laughs> เออเรามูไว้ให้แล้ว
เราลงของไว้ให้แล้ว
โอ้ เออ เอามาถึงงานแต่งงานแต่งอุ้ยสมใจใช่ไหม
นะ ไอพี่คิมให้พี่คิมพูดหน่อยวันนี้พี่หมากพูดไปแล้ว
ใช่ เอาเลยครับ
เป็นไง
อ่ะพี่ทำยังไงก่อน
เป็นยังไงบ้าง
สมดั่งความตั้งใจ
หยุดฟ้าหยุดฝน
หยุด
ยังไงบ้าง
ยังไงก่อนโอ
ฟ้าหยุดฝนยังไง
คือจริงๆอ่ะขอบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่ไปเนี่ยเครียดมากๆเรื่องฝ นเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเหมือนมรสุมเข้าพอดีเลยค่ะแล้วก็
ใช่
ใช่
วันก่อนวันแต่งก็ฝนตกจริงๆช่วงที่เราดินเนอร์แต่ก็ได้ภาพที่มันน่ารักออกไปอีกแบบนึง
อืม
ก็คือมีฝนมีผ้า
เนาะก็จะ ทุกคนแบบวิ่งหนีฝนแล้วก็คลุมหัวสีชมพูมันน่ารักแล้วตลกมากเลยค่ะแต่
ทุกคนคุม
ใช่
ว่าพอวันจริงเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะ
<laughs> เออไหนจะชุดไหนจะอะไรนะเออ
แล้ว ก็ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่จะบินไปคิมก็แบบขอแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยขอทุกอย่างที่แบบ ทุกอย่างที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
จำได้ไหมว่าขอไปกี่ที่กี่อย่าง
เออ ขอที่ไหน
ขอ ขอเทพเทวดาของเราเนาะ
นี่
นี่เราแต่ความเชื่อของใครเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ขอแบบอะไรเราขอที่ตัวเราเนี่ยแหละ
<laughs>
อ่า
ใช่
บุญอะไรที่เราแบบทำมาอะไรอย่างเงี้ยก็
ขอให้มาใช้กับงานนี้
อ่า
เฮ้
อ๋อ
ยงานนี้คือควักมาหมดเลยค่ะ
เออ
เออ
<laughs> แล้วก็ได้ขอแบบพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จริงๆวันนั้นอะฝนต้องตก
แล้ว
อ่า
ฝนจะต้องตกบ่ายสามและพิธีของเราคือบ่ายสามครึ่ง
อ๋อ
ใช่แต่ วันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมัน magical มากเลยอะค่ะคือฝนแบบฟ้าเปิดแบบ
สว่าง
สวยเลย
เปิดแล้วเขาก็บอกว่าจะ
เปิดตั้งแต่เช้าอ่ะเปิดแบบใสเลยอ่ะไม่มีเมฆไม่มีความ cloudy ไม่มีอะไรเลยคือแบบเปิดไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรเลยใช่
คิมรู้สึกยังไงตอนนั้นนะคะ
ขนลุก
ร้องไห้
โอ
ร้องไห้เห
จริงเหรอ
้
รอ
ใช่แบบเปิดออกมาตอนเช้าคือรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเปิดดูผ้าม่านแล้วก็ เฮ้ย เปิดแบบเ
คนลุก
เออ
ใช่จริงจริง
ปิดหมดเลยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้เลยร้องไห้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เออเออร้องนำเลยก่อน
อืม
ร้องนำ
เริ่ม
ก่อนงานเลย
เราเริ่ม <laughs> ใช่ก็
แล้วมันเกิด
ถือว่า มันดีมากๆทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดไว้แล้วก็เกินความคาดหมายมันเหมือนฝันที่เราแบบที่มันหลุดออกมาเลยอะ
หลายคนตะลึงกับภาพแรกของคิมที่เดินออกมาที่เว
ใช
มันแบบ
สะบัดอะไร
่
เวลมันสวยมัน
เวลยาวมาก
ใช
ยาวมาก
่ แล้วทุกคนก็เห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันพร้อมกันหมดเลยไงแล้วก็แต่ละคนก็บอกว่าโอ้โหคือชุดนี้แบบสวยมากแล้วก็มันฟิตมันพอดีกับคิมเบอร์รี่เลย
ค่ะ
เจ้าบ่าวตะลึงไหมคะ
อะไรเงี้ย อะไรครับใช่
ได้เลยไหม
เออ
ใช่ใช่แล้วถ้าใครอยากดูคลิปนะฮะไปดูที่
อ่า
ออกยัง
แลนด์มาร์กนะครับผม
ออกหรือยัง
ออกยัง
ปล่อยมาหรือยัง
ออกยัง
ยัง
เออ
ตัดต่ออยู่ฮะตัดต่ออยู่เออ
เอออย่างที่บอกคิมบอกว่าอยากให้พี่หมากร้องไห้วันนั้นได้เห็นน้ำตาเขาไหมช็อต
ได้เห็นไหม
โอ้โห
นั้น
โอ้โห ได้เห็นน้ำตาทุกคนเลยค่ะ
ทุกคน
เออ
ผู้ชายที่ว่าแมนแมนเ
อย่างเช่น
เพื่อนเจ้าบ่าว
พื่อนจะแบบเพราะว่า
ณเดชน์เพื่อนโอ้โห
คิมคือหันหน้าไปหาเพื่อนเจ้าบ่าวใช่ไหมคะ แล้ว <laughs>
ก็ยังแบบ
เราต้องมีทั้งสมาธิที่แบบอ่านฟาวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไปเห็นผู้ชายทุกคนร้องไห้แบบ เราแบบอยากจะบอกว่าหยุดก่อนเราก็ไม่ไหวแล้ว
คือผู้ชายบิ้วเราก่อนเดียว
เออ
ใช่
เออ
ผู้ชายทุกคนแบบ
ไม่มันเป็นบรรยากาศที่ทุกคนเขาแบบเหมือนแบบเหมือนช่วยมันช่วยกันอ่ะเนาะมันอบอุ่นแล้วมัน
ช่วยเรา
ใช
มีความรู้สึกแบบเออพิเศษมีแต่คนพิเศษที่อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
่ ใช่ใช่ค่ะก็
เออ
ถือว่าได้เห็นมัน emotional มากวันนั้นมันดีมากๆค่ะ
หลายคนชมเลยว่าเหมือนแบบนิยายแบบนิยายเรื่อง
นิยายเป็นนิยายนะ
Fairy Tale
นึงอะไรเงี้ย
ใช่เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนั้นน่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่มันออกมา
อืม แต่เราตั้งใจทำนะแต่เราตั้งใจทำนะ
คิมตั้งใจเพราะเราทำไปแล้วแบบ
เครียดเครียดไม่เครี
<laughs>
เราทำไปแล้ว
ยด
99%
เออ
มันเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
เป๊ะไหม
สิ่งที่ออกมากับสิ่งที่เราคิดไว้
มันมากกว่านั้นค่ะ
จริง
มีซีนประทับใจไหมคะ
ประทับใจอะไร
ซีนประทับใจอะไรที่สุด
นอกจากเรื่องฟ้าฝน
ก็มี ช่วงที่ออกมานั่นแหละเนาะช่วงพิธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มันจะมีช่วงที่เราแบบบังเอิญพูดถึงพ่อเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อา
อะไรอย่างนั้น
ใช่ บังเอิญแบบเตรียมมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เออมันดีมากช่วงพิธีอะมันดีมากๆเลยอะค่ะแล้วอันนี้ก็คือแบบเหมือนช่วงนั้นคือจะไม่ให้ถ่ายรูปจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอจะ
ใช่
ใช่ทุกคนได้อยู่
ขอให้ทุกคนแบบวางกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็น่าจะเห็นในวิดีโอ
ใช่
โดนจุกไปเท่าไหร่
พี่หมากชอบ moment ไหนพี่หมากชอบ moment ไหน
โดนจุบไปกี่รอบ
อ่ะ
ชอบ moment ไหนก็คงชอบเหมือนกันอ่ะผมเอาตั้งแต่วันนั้นผมจำได้ทุก moment เลยอ่ะ
อ่า
เออมันคือแบบ เราตั้งใจว่าเราจะเก็บภาพนี้ไปตลอดชีวิตไงเราก็แบบตื่นเช้ามาเราก็จำได้ทุกอย่างเลย
โดนจุบไปกี่รอบคะ
ได้นำให้เจ้าสาว
<laughs>
บอกว่าปากเปื่อยไหม
ไม่ได้
เปื่อยไหมเปื่อยไหมบอกมาสิ
คือมันอยู่ใน moment อะเนาะแล้วก็
เออ
เออ
รู้สึกว่าแบบ เออ10 ปีอะเนาะไม่เคยลง
เออปี
<laughs>
ในครั้งหนึ่งนะ
เออ
เออ
ในงานเนี้ยแหละ
เออเห็นแต่ว่าเป็นแบบว่าบ่าวสาวหมื่นจูบนะคะ
เออ
พี่หมากบอกว่าแสนล้านก็ได้
เออ คิดว่าไงคะ
เออมากกว่านี้ก็ได้
เออ
นะ
ใช่
คิดว่าไงคะ
แต่รูปอะมีแต่จูบเลยนะ
เออ
เออ
เราอยากจะเลือกลงแบบที่ไม่จูบบ้าง
เออจริงจริง
อ่า
หาไม่ได้
คือในงานมีแต่
ใช่
moment นั้นหรือว่าช่างภาพเขาเจาะจงเก็บแต่ moment นั้น
คิดว่าเขาอาจจะเจาะจง
<laughs>
ค่ะก็น่ารักมาก
เพื่อนเพื่อน
หลายคนโอ้เพื่อน
ได้ถาม เพื่อนเพื่อนว่ายังไงบ้างได้พอได้จบงานแล้วเพื่อนเพื่อนมาพูดถึงงาน
โอ้โฮเพื่อนๆคือแบบ
ก็พูดแบบนี้แหละเนาะแบบ
อย่างงี้
Amazing
ใช่อย่างมากกี้คือแบบถามเลยแบบโทษนะมึงขออะไรมาเหรอทำไมมันดีขนาดนี้อะ
มากๆ
เออเออ๊
คิมเอ ยแบบใช้บุญไปหมดแล้วทำบุญเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนจะแบบโอ้โฮมันดีมากถ้าใครได้ไปอยู่ตรงนั้นคือมันแบบ มันที่สุดแล้วอะเนาะหรือเราอาจจะเวอร์ไปเองไม่รู้เหมือนกันแต่เพื่อนๆทุกคนก็ happy แบบหลังจากนั้นก็โทรมาเมาท์แบบเป็นชั่วโมง
ใช่ เออเมา
แบบพยายาม recap ทุกอย่างค่ะเพราะว่าเราไม่อยากจะลืมช่วงนั้นน่ะ
หลายคนอยากฟังสิ่งที่ให้คำสัญญาต่อกันในงานวันนั้นว่าแบบ
ๆพอจะบอก
พอจะบอกได้ไหม
สัญญาอะไรกัน บอกได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูใน
เอา
อ่าไม่เดี๋ยวพี
เดี๋ยวจะไม่มีอะไร
เดี๋ยว่
ๆก็ต้องไปกันอยู่แล้ว
คุยในงาน
ติดเคม YouTube พี่ปล่อยไม่ได้
แล้วเดี๋ยว YouTube เดี๋ยวจะเป็นบรรยากาศคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงที่เราพูดหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูในงานได้ชมกันแน่นอน
ได้
แต่ประทับใจไหมคิมกับคำพูดที่พี่หมากเตรียมมาให้เรา
ประทับใจไหม
โอ้ยดีมากก็
โอ้โหไม่ดีเท่าบีหรอก
เรา ไม่เราอะคิดว่าอยู่แล้วว่าของเขาต้องดีมากๆเราก็เลยแบบเครียดมากว่าของเราจะดีพอไหมเพราะเขาเป็นแบบนักเขียนเขาอ่านหนังสือเยอะไงเราไม่ค่อยอ่านนะ
โหไม่ โอ้โห
เราก็ไม่ได้แบบกลอนอะไรแล้วก็พอเราจะเขียนภาษาไทยเพราะเราปกติเราคุยภาษาไทยใช่ไหม
เออ
มันก็สลับเป็นภาษาอังกฤษตลอดเลยเราก็เลยเป็น สองภาษาเลย
อ่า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 
<laughs> ก็เลยเขียนเป็นสองภาษา
เหมือน คนที่ไปงานก็มาเล่าว่าแบบในคำพูดของพี่หมากไม่มีคำว่ารักแต่มันคือการบอกรักแต่ไม่มีคำว่ารักในนั้น
รักถึงจ้า
อ๋อ
แบบนั้นไหม
แบบนั้นแหละ
คิมหานี่พี่แซวต่อไปไม่ต้องโทรพระรัศมีใช่ไหมมาโทรคิมเบอร์ลี่ดีกว่า
โรคิมเบอรี่
อยากได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อยากได้แบบนี้มาบอกคิมนี่เหรอ
มีไหม
1900 1900 เปิดไพ่เลยครับ
แบบว่า
เออ
มันแบบไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่ก็ทำบุญก็พยายามทำบุญอยู่ก็ทำบุญเยอะๆค่ะ
ก็ทำบุญเยอะๆอ๋อ
moment ยังวันนี้ยังนึกถึงภาพวันนั้นอยู่ไหมแบบพี่หมากบอกโอ๊ยเดือนนึงแล้วผ่านมาไวจัง
ใช่
ไวมากไวมากแล้วก็เรายังนึกถึงตลอดนะเพราะว่าทุกเช้าเวลาตื่นลงมากินกาแฟเราก็จะแบบเปิดรูปแบบดูอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ยังทำเรื่องเกี่ยวกับงานแต่งงานกันอยู่ช่วงนี้
ใช่
เนาะมันก็เลยแบบเออยังอยู่ทุกภาพเลย
มันยังวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เรียกภรรยา
ภรรยาเต็ม
เมียเมีย
เมียเรียกเมีย
เรียกเมียครับเรียกเมียเลย
เออเรียกเมีย
แล้วคุ้นไหมอ่ะคิมตื่นมาแล้วแบบผัวเรา
ผัว
นี่ก็
เวลา
นี่ก็เขินนะบอกว่าไม่คุ้นสักทีไม่คุ้นไม่
สามีสามี อ่า
ไม่คุ้นน่ะแบบเพื่อนโทรมาแบบ
คุ้น
แซวอะเนาะว่าแบบว่าเออสามีอยู่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
อ่า
แบบ
อืม
เอ้ยไม่ชินเลยอะ
แล้วคิมเรียกอะไรคะสรุปคิมเรียกพี่หมาก
เปลี่ยนคำเรียกไหมพี่หมาก
ก็มีเมื่อวานเพิ่งได้ใช้กับพี่แบร์ค่ะว่าแบบ
อ่า
my husband's on the way
เอ้ย
รู้สึกยังไงบ้างคะคิม
มันรู้สึกยังไง
อันนี้คือบอกหรือขิงพี่
ก็ตั้งใจให้มันหมั่นไส้
เอ
แบร์
อะแหละ
อ
อันนี้บอกหรือขิงพี่แบร์หรือขิงย่า
ขิงพี่แบร์
ขิงด้วยแหละ
เออ
อยากให้รีบๆตามมา
เออ
แต่ว่าคุณหมากก็เรียกเมียเต็มปากเต็มคำ
หมากน่าจะชินแล้วปะ
เมียผม
ก็ยังไม่ชินเนาะ
ไม่แต่บีพูดชัดกว่าเดิมเยอะ
เมีย
เต็มปากเต็ม
อะ
เต็มปากเต็มคำ
คำ
เต็มปากเต็มคำ
มากขึ้นเวลาแบบเพื่อนโทรมาเราก็แบบเอออยู่กับเมียอย่างเงี้ย
เนี่ย
<laughs> เมีย
ไงล่ะ
แค่นี้นะเออ
เมื่อกี้แฟนคลับฝากถามว่าเมื่อไหร่จะมีน้อง
ฝากถามเมื่อไหร่จะมีน้อง
โอ้ย
เนี่ยเขาถามเต็มหมดเลยบอก
โอ๊ย
เอาจริงๆเราสองคนไม่รีบเท่าไหร่เราขอเที่ยวก่อนเราคุณ
ฝากถาม
ใช่
ยังจะได้เห็นบรรยากาศตอนที่เราไปเที่ยวอยู่ในหลังจากแต่งงานเนาะเพราะ
เออใส่เวกิ้งบีไปเที่ยวก่อน
อ๋อ
เออ ใช่ใช่ใช่
เลิศเลิศเลิศ
ค่ะก็ไม่รีบค่ะอยากจะใช้ชีวิตค่ะเพราะว่าเอาจริงๆแต่งงานเหนื่อยมากเลยนะ
อ่าใช่
อืมอืม
มีแผนไว้ยังว่าจะฮันนีมูนที่ไหนคิดยัง
มี plan แล้วหลายที่เลย
ใช่
Around the world
แต่เดี๋ยวไว้บอกเดือนพฤศจิ
อ๋อ
หลังงานที่ไทย
งานเดี๋ยวแถลงพี่นักข่าวบอกวัน
เดี๋ยวงาน บอกตอนแถลง
ใช่ค่ะเดี๋ยวบอกวันงานนะคะ
นั้น
อันนี้งานที่ไทยคิมวางมือเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ้
ใช่จ้ะ
ทุกคนคือแบบทุกคนคิดว่าไม่เชื่อ
อ่
เออ
ทุกคนก็จะเข้ามาถามคิมก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้จัดการเอง
า อ่
เออ
คิมบอกแล้วจริงๆว่า
า
เทเหมือนเทหน้าที่ให้ผู้จัดการผู้ช่วยเทเลย
เทเลย นอนทิ้งตัวอย่างนี้เหรอ ทิ้งตัว
ทิ้งเลย
เออ
ทำไมเหตุผลคืออะไรพี่
เหนื่อย
พี่งานที่นู่นคือคิมแบบ 99.9% เลยนะคะ
เออ
แล้วเรารู้สึกแบบมันเหนื่อยมากอ่ะไม่เคยไปต่างประเทศแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนในชีวิตคือจบงานปุ๊บคิมแบบ
อืม
เหมือนตายอ่ะ
<laughs>
<laughs> คือแบบ แล้วก็ไม่สบายด้วยคือเหมือนใช้พลังงานไปเยอะมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเหนื่อยมากๆเลยแล้วก็เลยแบบว่าอ่ะอันนี้ก็พี่หมากนะค
อืม อืมอืมอืม
แล้ว request
ะ
อ่า
อะไรไหมว่าขออันนี้ขออันนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ขอเลยให้พี่หมากจัดการ100%
ให้พี่หมากจัดการ
ได้ครับ
แล้วก็ให้แบบผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่แพรพี่สุจัดการค่ะ
เออ
เราจะเป็นเจ้าสาวอย่างเดียว
เราจะเป็นเจ้าสาวอย่างเดียว
สอยเดียว
ค่ะแล้วก็ฝากคนละไม้คนละมือนะ
ยืนอย่างเดียว
อ๋อ
อ่
คะ
ถึงเวลาก็คือเดินเข้างานอย่างเดียว
า
ได้จ้ะดูแลตัวเองกันเลย
โอ้ โอ้
ก็คือสวยที่สุดวันนั้น
คิมจะสวยอย่างเดียวเลย
อ่า
โอเคเข้าใจได้
อ่ะ
เตรียมกี่ชุดงานนี้ไทยเตรียมกี่ชุด
3ค่ะ
โอ้
เสร็จหรือยังเรียบร้อยหรือยัง
ยังจ้ะ
เดือนหน้าแล้วนะ
ใช
ใช่ใช่
่ โอ๊ตกุตูโอ๊ตกุตู
มาแต่ มีคนแซวนิดนึงว่าแบบเห็นแบบรักและเคารพคิมมากนี่เตรียมเข้าชมรมเลยไหมคะแบบว่า
กลัวเมีย
โห เราทำแบบนี้มานานแล้วเนาะ
หมายถึงเข้ามานาน
หมายถึงว่า
หมายถึง
แล้ว
เข้ามานาน
เข้ามานานแล้ว
เข้ามานานแล้วพอถึงอายุหนึ่งแล้วก็พอถึงประสบการณ์ในชีวิตมันถึงจุดแล้วอ่ะเราก็มันทุกคนมันก็คงต้องเป็นแบบนั้น
อ่า อืม
และเออมันก็คงต้องเป็นแบบนั้นจริง
นี่ตาปล่อยไฟอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ตามีไฟออกมาหรือเปล่า
ๆไม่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 
คือพี่หมากใช้คำว่ากลัวไปเลยเหรอหรือว่าเกรงใจหรือว่ายังไงฮะ
ก็เกรงใจทุกคนก็ใช้คำว่าเกรงใจแหละคำว่ากลัวมันก็คงไม่กลัวหรอกเราไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วถูกไหมเออ
อ่า
ทับใจไหมคะ
เรา เราเกรงใจเราก็อยากให้เขาแบบสบายใจในทุกๆเรื่อง
เออ สบายใจไหมคะ
ได้ ไปไหนไม่ได้แล้วนี่
เออ
เออ
ถอยไม่ได้แล้ว
พี่หมาก
เออ
แล้วพอแต่งงานพี่หมากเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าแบบความคลั่งรักความเอาใจใส่การเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าหนักกว่าเดิม
ถ้าพูดถึง relationship นะคะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอะเรารู้สึกว่าเราแบบ
เออเรายังคุยกันอยู่เลยเนาะว่าแบบ
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเปลี่ยนอะไรอาจจะเปลี่ยนแค่
ไม่เออ
title นามอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบ commit มากกว่าเดิม นิดนึงเนาะแบบรู้สึกมั่นคงมากกว่าเดิมแต่โดยรวมอะคุณรู้สึกดีกว่าเดิม
ตอนนี้ใช้เป็นคิมเบอร์รี่สุภารัตน์หรือยัง
ภาระหรือยัง
ยังยัง
ไม่
ยังยัง
ทำไม
คิมเป็นโมทมัสอยู่
<laughs> ครับ
จะจดทะเบียนไหมคะหรือว่ายังไงแทน
จะมีจดทะเบียนสมรส
จดอาจจะแบบปีหน้าอะไรอย่างงี้ไปเลย
ใช่ใช่
แล้วจะมีนามสกุลพี่หมากต่อท้ายหรือว่าเปลี่ยนหรือยังไงไหม
จะเปลี่ยนไหม
อันนี้ก็เราก็คิดกันอยู่เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
คิดอยู่
เออ
ชื่อคิมก็ฝรั่งฝรั่ง
เออ <laughs> ผมก็ท้ายไทย
คิมเบอร์รี่สุภารัตน์
อ้าว
คิมเบอร์รี่แอนโวเทมาสุภารัตน์
สุภารัตน์เออก็เก๋นะ
ยาวมาก
ได้ไหม
ยาวไปเลย
เลยอะ
ได้อยู่
ว่ากัน
ใดๆก็
เดี๋ยวว่ากัน
ก็มากกี้ยังเป็นราศีบาเลเซกาจิราจวนเลย
เออ
โอ้ เดี๋ยวไปดูดวงก่อนนะคะ
อ๋อ โอเค
โอเคโอเค
จริงปะเนี่ย
โอเครู้
ใช่
นับเลข
เรื่อง ไปนับก่อน
อ่า
ครับ
โอเคนะ
อ่ะมี moment อะไรที่พี่ไม่ได้ถามแล้วอยากเล่า
อ่ะ
อยากเล่าไหม
ขอบคุณแล้วกันไหน
เผื่อถามไม่หมด
เออ
ไหนมาแบบ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สองท่านเลยแบบขอบคุณแฟนๆ
อ๋อเออใช่
เออแฟน
ก็ได้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ครับผมใช่
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบ
ขอบคุณมากๆครับพี่ๆแล้วก็ แฟนๆ
ขอบคุณเช่นเดียวกันใช้ภาพเยอะมาก
support เรา
support มาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้
จริง ค่ะ
support กันต่อไปนะครับเพราะว่าเราสองคนก็คงอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นผลงานไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
แล้วก็อะไรอีกอะสนับสนุนกันไปเราก็จะคอยดูแลกันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่แล้วก็ฝากงานแต่งอีกงานหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้บอกเนาะวันนะ 12
12 แต่ว่า
12
อ๋อ 12 พฤศจิ
ยังไม่บอกสถาน
ใช่ค่ะ
กา
เออ
ครับ
ค่ะ
โอเ
โอเค
ก็เดี๋ยวจะเรียน
ค
ขอบคุณค่
เชิญ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ